ลูกค้าเข้ามาแบบผมยาว
ครับ
เขาต้องการแบบความเร็ว fast fade เราก็
ใช้รองฟันเบอร์อะไรก็ตกลงเบอร์อะไรก็คุยเขาเลย
ใช้ลงฟัน ค่ะอย่างสมมติลูกค้าบอกว่าอันนี้นี่ก็2 นิ้ว
ไม่ใช่
เบอร์2
สมมติว่าเขาเอาเบอร์3แล้วกันเนี่ยเบอร์3ปัจจุบันเนี่ย ลูกค้าต้องการยาวใช่ไหมเบอร์ 3
ค่ะเบอร์3
แล้วก็ใช้รองฟันเบอร์อะไร ใช้เบอร์3ใช่ไหมสวมแล้วไถย้อนต่อเลย
ค่ะ ไถเลย
จวดจวดจวดเลยใช่ไหม
จวดจวดอันนี้ก็คือลาย
แนวนอน
แนวนอน
ไถแนวนอน
แนวนอน อันนี้ก็คือแนวขวาง
และ ใช่ไถแนวขวางกับแนวนอน
ค่ะ
ไถให้มันสั้นเท่ากันใช่ไหม
ค่ะเท่ากันหมดแล้วแล้ว
เสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็
กำหนดความขาวกี่นิ้วใต้ขวัญอ่ะ
กำใต้ขวัญ3 นิ้วค่ะ
ครับแล้วจิกลากลงเลยใช่ไหมคว่ำปัตเตอร์เลียนใช่ไหม
กรีดลากลงคว้านคว่ำคว่ำ
ปัตเตอร์เลียนมีไหมไปหยิบปัตเตอร์เลียนมาหน่อยนี่
มีค่ะมี
ยังไงต่อ
ค่ะแล้ว
จิกลากลง
ก็กำหนดลากลง ชึบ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 
ไปถึงไหน
ถึงขมับค่ะ
ขมับขมับนะ
เหนือคิ้วนิดนึง แล้วก็อ้อมให้หมดเลย
โอเค
ค่ะจบงานจบงานอ้อมโซ แล้วหลังจากนั้น
เสร็จแล้วก็ไปเช็คดูว่าซ้ายขวาสูงเท่ากันไหมใช่ไหม
ค่ะ
ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย
ค่ะ เท่ากัน
แล้วไงต่อ ทีนี้ก็ถอยคันโยกสุดใช่ไหม
โยกให้สุดค่ะ
ถอยคันโยกสุด
แล้วก็เก็บ
ทำนวล
ประมาณ
ถ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นไปเท่าไหร่
1 เซนค่ะ
ใช่ถ่ายขึ้นไป
ไปขึ้นไป
รอบศีรษะใช่ไหม
รอบศีรษะเลย
รอบศีรษะ
ค่ะรอบศีรษะรอบศีรษะโช
แล้วไงต่อ
แล้วคราวนี้ก็1
ถอยคันโยกมาเท่าไหร่
2ค่ะ
ให้มันเป็น0.2ใช่ไหมลบเส้น
2.2
ลบเส้น
ลบเส้น
รอบศีรษะใช่ไหม
รอบศีรษะนิดนึงค่ะนิด
แล้วไงครับ
ค่ะแล้วก็0.2ค่ะรอบศีรษะ
0.2ไทย ใช่ไหม
ค่ะ
รอบศีรษะแล้วก็ถ้าเส้นมันยังไม่หายก็ถอยมาแป๊กเดียวใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ให้มันเป็นชึบ
ถอย มาทางนี้
ชึบ นี่ค่ะ
แล้วก็ ยกคันโยกขึ้นสุดก็ได้แล้วก็ถอยลงมาหนึ่งแป๊กแล้วก็ลบเส้นใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ 1 ค่ะ
พอลบเส้นรอบศีรษะเสร็จแล้วก็อะไร ใส่รองฟันเบอร์อะไร
ใส่ลงพันเบอร์1ค่ะ
เบอร์หนึ่งสไลด์ขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะเบอร์1
ก็ไปสวมรองฟันเบอร์หนึ่งเอาสมมติว่า
สมมติว่า
สวมรองฟันเบอร์หนึ่งก็ไถสไลด์ขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ ก็เก็บงานตรงนี้
รอบศีรษะ
ค่ะรอบศีรษะ
ขึ้นไป หนึ่งเซนใช่ไหม
ค่ะ1 เส้นค่ะ
แล้วก็อะไร เสร็จแล้วก็มาไถรองฟันเบอร์หนึ่งครึ่งใช่ไหม
เบอร์1 ครึ่ง
เอาเบอร์หนึ่งครึ่งไถขึ้นไปอีกหนึ่งเซนใช่ไหม
ค่ะ1 เส้นเหมือนกัน ขึ้นเลย
แล้วก็ตัดรอบหัวแล้วก็ใช้รองฟันเบอร์อะไรอีก
รอบหัว 0.5 ค่ะ
เมื่อกี้เบอร์อะไร
อ่าฮะ1 ครึ่งค่ะ
โอเค
1 ครึ่งแล้วก็1
หนึ่งครึ่งเบอร์สอง เบอร์ที่แรกอะเบอร์หนึ่งใช่ไหม ต่อจากเบอร์ 0.5 เนี่ย
0.5 เบอร์ 1 1.5
เบอร์หนึ่ง เบอร์ 1.5
ค่ะ
แล้วก็ไปต่อเบอร์อะไร
เบอร์2ค่ะ
เบอร์สองเชื่อมกับเบอร์อะไร
เบอร์2เชื่อมกับเบอร์ 1.5
ไม่เบอร์สองเชื่อมกับเบอร์สามดิ
โอ้ยค่ะ
ข้างบนใช่ไหม
ค่ะแม่น
โอ้ปวดหัว
นักเรียนกับปวดประสาทละ
จ้ะมันฟาดเฟียดนะ
ค่ะมันก็คือมันเร็วมันก็เลยแบบว่าเรายังแบบสับสน
มันซับซ้อนนะ มันก็เลยสมองเลยตามไม่ทันนะ
ตามพอท่าน
เอา
โอ้ยพยายามจะตามแล้ว
เอาเราร้องเพลงผ่อนคลายตัวเองหน่อยดิ
ผ่อนค่ะมันผ่อนยังไงเนี่ย
ก็ร้องหน่อยดิร้องเพลงให้ผ่อนคลาย
มันบ่ได้ซีดมันบ่ได้ซีด
มันไม่ได้ซีดมันไม่ได้เนื้อ
เนื้อมันหายเนื้อมันหาย
เนื้อหายใช่ไหม
ค่ะแล้วก็เก็บงานแล้วก็มาเก็บตีนผม
แล้วก็จับจิกจิกข้างหน้า คว่ำเลื่อนลงใช้กันขอบตัวเล็กใช่ไหม
ค่ะตัวเล็กจริงๆเราต้องเป็นตัวเล็ก
จิกลากลงจิกลากลงใช่ไหม
ค่ะ แล้วแต่ว่าความชอบของลูกค้า
แล้วก็มาลบแล้วก็มาเอาหวีมากดข้างบนแล้วก็จิกลงใช่ไหม
ค่ะ กดแล้วก็
มันถึงมาเป็นทรงนี้ถูกไหม
ค่ะ
ข้างล่างไถด้วยฟันปัตเตอร์เลียนตัวเล็กใช่ไหม
ค่ะ
ไถทิ้ง
ค่ะไปทิ้งเลย
เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจ
สบายใจ
สบายใจ
คืนนี้ไม่ต้องเอาหวีไปนอนด้วยนะ
เอา <laughs> หวีไปนอนจริงๆคุณสามี
ไม่ต้องเอาไป ฮะ
ถามพวกเธอหวีมาทำอะไร
เอาคุณมีสามีแล้วเหรอ
มีค่ะมี
เอา สามีหรือสามีหรือสามีหรือผัว
Eller hur Lennart? Jag berättade för honom att jag hade tagit två kam i sängen. อ๋อ <laughs>
อะไร
เขา บอกเขาว่า มองดูที่เขานู่นไม่มองดูที่เรา
บอกว่าอะไร
Jag sover.
โอ้
Hon håller på så här.
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เขาบอกเขานอนเขานอน
แปลว่าอะไรเขาพูด
ดูกันดูเพชรนะ
Jag sover. Jag sover.
โอ้ โห
En hund,
ไปนอนฝันไปนอนฝันใช่ไหม
Kammen.
ไม่นี่ทำเองทำเองเขานอนเขาบอกว่าไอ้เมียก็เนี่ย หัดฝึกมือ
อะไรนะอะไรนะ
หัดฝึกมือเอาหวีไปนอนด้วย
อ๋อเอาหวีไปนอนด้วย
<laughs> ผัวนอนข้างๆเอาหวีไปนอน
บ้าไปแล้ว
เอาจริงๆจริงๆไม่ได้พูดอะไรก็คือเพราะว่าเราไม่มีเวลา
อ๋อ อ๋อดีดีดี
ก็คือเราก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างใหญ่ให้นาฬิกาไปเรือนนึงจะได้มีเวลา
โอ้ยบ้าค่ะ